เพียงแค่หากิ่งไม้หรือไม้ไผ่มาสวมเข้าไป เพียงขันสกรูให้แน่นก็ตัดแต่งกิ่งไม้สูงได้ นี่คือเคียวตัดแต่งกิ่งสูงที่ทำจากเหล็กแมงกานีส ใช้มันเก็บหน่อไม้หรือดอกไม้ในเวลาปกติ ตัดหญ้าเปิดทางในการปีนเขาสะดวกมาก ในที่สุดก็ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาแล้ว นี่คือเคียวรุ่นใหม่ที่ตีขึ้นจากเหล็กแมงกานีส มันคมกริบ เพียงแค่นำมันไปสวมไว้บนไม้ที่บ้านของคุณ จากนั้นขันสกรูสองตัวให้แน่น สามารถตัดแต่งกิ่งไม้จากที่สูงได้ หรือเก็บหมากและชะอมหรือผลไม้หลากหลายชนิด ยังสามารถบุกเบิกซ่อมแซมวัชพืชต่างๆ ได้ เตรียมไว้ที่บ้านสักหนึ่งด้าม ใช้งานได้ดีมาก
นี่คือมีดตัดสูงที่ชาวนาทุกคนใช้ ตีขึ้นรูปและหล่อจากเหล็กกล้าแมงกานีส ไม่เพียงแต่แข็งแรงแต่ยังคมและทนทาน หาไม้ที่เหมาะสมแล้วติดตั้งให้เรียบร้อย ใช้มันเก็บหมากและต้นชะอมจากที่สูงได้ หรือตัดแต่งกิ่งต้นไม้ผลและต้นข้าวโพดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการตัดแต่งกิ่งไม้ ยังคงตัดหญ้าในแปลงผัก สะดวกและใช้งานได้จริง นี่คืออุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้สำหรับบ้านและการเกษตร ในขณะที่ตอนนี้มีการขายตรงจากโรงงาน หากชื่นชอบก็อย่าลังเล รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย คลิกดูรายละเอียดด้านล่างเพื่อซื้อทันที จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
高人最美的花，火红的大儿郎，到天涯遍地是花香。流浪的人。